สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็สาธิตการบันทึก การนัดหมายจองนะครับ กิจกรรมหรือคลาส ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ของในตัวโปรแกรม ฟิตเนส นะครับ สาธิตอยู่นี้เป็นของเวอร์ชันห้า นะครับ หน้าจอโปรแกรมแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งสีเหลืองนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูล คือดูข้อมูล สอบถามได้ว่าในแต่ละวันที่เราจะดูนี้ ในแต่ละกิจกรรม นะครับ มีช่วงเวลาไหน มีการนัดหมายกี่รายแล้วนะครับ มีใครบ้างที่เข้าร่วม ส่วนด้านขวามือนะครับ มีสามเพจ จะเป็น หน้าแรกนะครับ ก็คือแสดงว่าวันนี้นะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่เปิดให้บริการ แล้วก็มี ลูกค้า ใครบ้างที่ลงชื่อไว้นะครับ ที่จะมารับบริการ เราสามารถที่จะเลือกรายการลูกค้าแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามาถึงนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะอัปเดตได้ นะครับ อัปเดตสถานะการนัดหมาย นะครับ หรือว่ามาแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ สามารถเลือกสถานะแล้วก็เขียน หมายเหตุได้ ในหน้าที่สองเองเป็นการบันทึกการนัดหมาย นะครับ บันทึกการนัดหมาย สามารถบันทึก วันปัจจุบันแล้วก็ล่วงหน้าได้ แล้วก็สามารถพิมพ์ บัตรนัดหมายได้ ในหน้าที่สามจะเป็น คลาสนะครับ หรือกิจกรรมที่เปิดให้บริการ เราสามารถที่จะเพิ่มได้ไปเรื่อยๆไม่จำกัดนะครับ ตัวอย่าง เราก็จะเลือกคลาสมานะครับ เช่นโยคะ นะครับกำหนดวันที่ให้บริการ วันที่หนึ่ง สิงหานะครับ เวลา เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับ เทรนเนอร์คือใครนะครับ เราเลือกได้เลย สถานที่จัดนะครับ ห้องเรียนหนึ่ง แล้วก็จำกัดผู้เข้าร่วมไหมนะครับ สมมติ สิบท่านนะครับ กลุ่มบริการนะครับ แล้วก็ประเภทบริการนี้ทำเผื่อเอาไว้สำหรับ ลูกค้าต้องการแบ่งกลุ่มบริการ แล้วก็ประเภทบริการก็สามารถที่จะแบ่งได้ นะครับ การเพิ่มข้อมูลนะครับ สำหรับ ข้อมูลหลักง่ายๆ คลิกขวา นะครับ คลิกขวาตรงลูกศรนี่นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง ให้เราสามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มลบแก้ไขลงไปได้ ไม่จำกัดเช่นกัน จากนั้นกดปุ่มเราลองกดปุ่มบันทึกนะครับ ก็จะได้ข้อมูลมานะครับ กิจกรรมโยคะ ลองมาบันทึกการนัดหมายใหม่นะครับ กดปุ่มบวก จากนั้นเราเลือกสมาชิก ในเวอร์ชันห้า นะครับ ข้อมูลในตารางจะไม่แสดงรายชื่อสมาชิกขึ้นมาก่อนนะครับ เราต้อง ตั้งใจค้นหาจริงๆ ว่าจะค้นหาใครนะครับ ตัวอย่างสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกวันนัด สมมุติวันที่หนึ่งสิงหานะครับ พอเราเลือกกิจกรรมหรือคลาสเนี่ย ก็จะเป็นเฉพาะ กิจกรรม หรือคลาสที่ มีในวันที่หนึ่งสิงหาเท่านั้นนะครับ เท่านั้น เราเลือกนะโยคะ นะครับ วันเวลาวัน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดและเทรนเนอร์นะครับ ห้องเรียนก็จะมาตามที่คลาสที่เราเลือกมานะครับ การยืนยันนะครับ สามารถเลือกได้เลย นะครับ ว่ายืนยัน แล้วหรืออัตโนมัติหรือยังไม่ยืนยันนะครับ หรือถ้ามีสถานะมากกว่านี้เราก็คลิกขวาเพื่อจะเข้า ข้อมูลหลักนะครับ เพิ่มเติมแก้ไขเองได้ นะครับ จากนั้นบันทึก นะครับ ในหน้านี้นะครับ ลองมาดูวันที่ หนึ่งสิงหานะครับ กิจกรรมโยคะมีหนึ่งราย นะครับ กิจกรรมมวยมีสองรายนะครับ ก็คือเราสามารถดูได้เลย นะครับ ส่วนเรื่องของการพิมพ์บัตรนัดหมาย เราก็มาหน้าของการบันทึกนัดหมาย เราก็เลือกรายการของสมาชิกที่เราต้องการกดปุ่มนัดหมายนะครับ ก็จะพิมพ์ อันนี้เป็นตัวอย่างบัตรนัดหมายนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับ บันทึกการนัดหมายกิจกรรมคลาส